ตานิเม สุขังจติวิทังเกตุขิปังปาเปทโวคตังอิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุทิเสนะจา ขิปาหังสุรเมเทวตันอุปาทานเชตนัง เยสันตาเนหินาธัมมายาวนิพพานโตมะมัง นาสันตุสัพพทาเยวะยะตาชาโตภเวภเว อุจุติตังสติปัญญาสันเลโควิยามินา มาลาลพันตุโลกาสังกาตุญจวิริเยสุเม พุทธาธิภาวโรนาโทธัมโมนาโทวรุตตโม นาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตโรมะมังเตโสตมานุภาเวนะ มาโรกาสังลพันตุมา
น้ำปานะ น้ำปานะนี้ เจ้าภาพคงจะเป็น โยมที่มาประจำทุกวัน โยมชวลิตพันเจริญ พร้อมครอบครัว มาประจำ มาประจำทุกวันนะ เหลืออีกพรุ่งนี้อีกวันนะโยมพรุ่งนี้วันที่ยี่สิบแปด วันที่ยี่สิบเก้าก็ ถวายน้ำมนต์ไม่ได้ก็นั่งสมาธิ วันที่ยี่สิบเก้า วันที่ยี่สิบเก้านั่งสมาธินะ หกโมงครึ่งเลยไม่มีน้ำปานะ ก็นั่งสมาธิ ในวันที่ยี่สิบเก้าตั้งแต่ บ่ายโมง ถึง ตีสี่นะตีละครั้ง ตรงนี้ก็นะมีอีกตรงนี้หนึ่งวันนะฮะ ที่ทำวัดเย็น เหลือพรุ่งนี้ เป็นวันหนึ่งน้ำปนะพรุ่งวันนี้ที่ยี่สิบเจ็ด พรุ่งนี้ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าแล้วน้ำปนะไม่มีช่วง หกโมงครึ่งไม่มีถ้ามีก็ นะถ้าใครลงไปฉันก็ประมาณสัก สี่โมงห้าโมงนะ มีก็พระพี่เลี้ยงแล้วสี่ห้าโมงก็นั่งสมาธิ อยู่นั้นหลังจาก เมื่อทุ่มหนึ่งแล้วก็ทยอยกัน ลง นะถ้ารูปไหนไม่ไหวก็ ทุ่มหนึ่งค่อยลง ขาไม่ดี นะ ไม่ไหวก็ถึง ตีสี่นะ นะตีสี่ เพราะว่าขาไม่ดีหลายรูป นั่งสมาธิบางปีได้สิบเก้าชั่วโมง สิบเก้าชั่วโมง สิบแปดชั่วโมงถึงตีสี่กว่า นะยังมีนั่ง นั่ง นั่งนาน แต่ไม่อยู่แล้วปฏิบัติเคร่ง ไม่อยู่แล้วนั่งได้นานสิบแปดชั่วโมงสิบเก้าชั่วโมง นะปฏิบัติเคร่งเลยนะไม่อยู่ว่า ไปเข้าป่าไป พอเข้าป่าแล้วก็ นะ มารมาผจญมันไปแล้ว นะ นะคิดว่าจะอยู่ ตลอดชีพ นะ ไปสึกไปประมาณสี่ปีแล้ว นะนั่งได้นาน นะ สิบเก้าชั่วโมงทำลายสถิติมายังไม่มีใครนั่งได้สิบเก้าชั่วโมง นะสิบเก้าชั่วโมงยังไม่มีฮะ ทำลายสถิติเลย นะสิบเก้าชั่วโมงก็นั่งบ่ายโมงครึ่ง นะยันวันนั้น นะเตียคำทำวัด ตีสี่แล้วก็ตีขึ้นมายังนั่งสมาธิก็เลยไม่กล้าทำวัด นะได้นั่งสมาธิอยู่ นะแต่ว่าทำลายสถิติ นะปีที่แล้วแค่ เจ็ดหรือแปดชั่วโมง นะปีนั้นนะทำลายสถิตินะมีปีเดียวนะที่นั่งได้สิบเก้าชั่วโมง นั่งหลับตาไม่ลืมตานะ ไม่ลืมตาแล้วไม่นั่ง นะเท้าขวาทับเท้าซ้ายมือขวาทับเท้าซ้ายมือขวาทับมือซ้าย หลับตาได้สิบเก้าชั่วโมง ขยับไม่ได้ นะ มันต้องมีความอดทนสูง อดทนสูง นะผมเคยนั่งก็ แปดชั่วโมงครึ่ง นะนั้นยังหนุ่มๆอยู่นะตอนนี้นั่งได้ แปดชั่วโมงครึ่งอันนั้นยังหนุ่มอยู่นั่งได้ เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วแค่สองชั่วโมงแล้วก็ไม่ไหวแล้ว นะ ก็ประจำนั่งได้นะ แปดชั่วโมงนะ ทุกอารมณ์จะมาหมดนะทุกอารมณ์นะ มาทุกอารมณ์นะอารมณ์เจ็บปวด นะต่างๆมาฟุ้งซ่านมานะทุกอย่างมาทุกอย่าง มาสงบบ้างนะจะมาทุกอย่าง นะนิมิตบ้าง นะ อืม นะ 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 เราแต่เราต้องอาศัยสมาธิ นะครับสมาธิอย่างแรงกล้า ต้องมีตบะเรียกว่าต้องมีตบะนะตบะ สองสามชั่วโมงแรกนะโอ้ยเอ็นแทบขาดแล้วแต่ทนให้ผ่านไป ลองดูก็ได้ในพรุ่งวันที่ยี่สิบเก้า ถ้าผ่านไปแล้วก็มันจะฟุ้งซ่านนะ นะ ต้องใช้ตบะนะใช้ตบะนะ อนุโมทนากับโยมเจ้าภาพนะที่ได้นำน้ำ ปานะหรือน้ำเต้าหู้ มาถวายประจำเลยทุกวันเลย มา ตอนเพลก็มานะพอตอนเย็นก็นำน้ำปานะมา เรียกว่าเป็นผู้ที่ นะมีศรัทธาอย่างแรงกล้า เป็นผู้ถวายทานนะถวายทานเรียกว่าเป็นมหาทานแล้วก็ถวายทุกวันนะพระจำนวนร้อยกว่ารูปตอนพระไปเลี้ยงก็เกือบสองร้อยรูปถ้ารวมทั้ง ครัวด้วยก็สองร้อยกว่าชีวิตนะโยมถวาย ทุกวันทุกวันเรียกว่าเป็นผู้ที่มีศรัทธาอย่างแรงกล้าเลย นะอย่างแรงกล้าสมัยที่ก่อนเรียกว่านางวิสาขาถวายทาน ชอบถวายทานให้ทานเป็นประจำนะว่าทานที่เรียกว่าเป็นการผูก เรียกว่าผูกความสัมพันธ์ให้กับญาติพี่น้องให้กับเพื่อนฝูงนะผูกมัดไมตรีไว้เรียกว่าการให้ทานชนะนะชนะใจคน นะชนะใจคนของการให้ทานเพราะนั้นญาติโยมได้ให้ทานเป็นประจำเรียกว่าเป็นวิสัยของโพธิสัตว์ โพธิสัตว์ทุกพระองค์ให้ทาน อย่างเช่นพระพุทธเจ้าของเรานะพระเวสสันดรให้ทาน ให้ทั้งหมดนะทานในยุคปัจจุบันไม่มีนะให้ทานเท่ากับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือพระเวสสันดรสละทั้งหมดเลยสิ่งที่สละยากที่สุดในคนยุคปัจจุบันเนี่ยสละยากทรัพย์สินเงินทอง ช้างคู่บ้านคู่เมืองเนี่ยสละไม่ได้แม้แต่บัลลังก์ก็สละได้ แม้แต่สิ่งที่รักเหนือกว่าชีวิตก็คือลูกเรียกว่าเป็นดวงตาดวงใจของแม่ของพ่อนะลูกสละได้ให้ได้แม้แต่ เป็น มเหสีหรือภรรยา ก็ยังสละได้นี่ว่าเป็นวิสัยของโพธิสัตว์เนี่ยให้ อย่างเช่นเจ้าแม่กวนอิมนี่ก็เป็นวิสัยโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมให้มาให้เจ้าแม่กวนอิมบริจาคนู้นบริจาคนี้ เนี่ยเรียกว่าเป็นวิสัยโพธิสัตว์ชอบให้ทาน ให้ทานว่าเป็นกำลังของทานอนุโมทนากับโยมเจ้าภาพนะวันนี้ได้ลองนำน้ำปานะมาถวายกับพระคุณเจ้า นะแล้วก็สามเณรแล้วก็บาสกบาสิกาก็ขออำนวยอวยพร นะด้วยอานุภาพของ คุณพระพุทธเจ้าคุณของพระธรรมเจ้าคุณของพระสังฆเจ้าและอำนาจบารมีทั้งหลายที่บรรดาพระสงฆ์ได้บำเพ็ญมาตั้งแต่ต้นจนถึงขณะนี้จงเป็นพลวะเป็นเดชะ เป็นปัจจัยเป็นอุปนิสัยตามส่งให้เจ้าภาพนั้นจงมีแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติจะคิดจะปรารถนาสิ่งใดเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยงามความดีความนึกคิดความปรารถนาเหล่านั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกประการด้วยเทอญ โยมต่อไปตั้งใจรับพร
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง
ความน้ำที่เต็มย่อมยัง
สมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศ
ให้แล้วในโลกนี้
ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้น อิทิตังปฏิตังตุมัง
ขออิทธผลที่ท่าน
ปรารถนาและตั้งใจแล้ว อิปะเมวะสมิจตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน สัพเพปุเรนตุสังกปา ขอความดำริทั้งปวงจงเป็นที่ ยันโทปนารโสยถา
เหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ
มณีโชติลโสยถา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดีสัพพิติโยวิวัชชันตุ
ความจัญไรทั้งปวงจงบำราศไป
สัพพะโรโควินัสสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหายมาเตภวัตวันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่านสุขีทีฆายุโกภวะ
ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน
อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง พรสี่ประการคืออายุวันนะสุขะพละ
ย่อมเจริญแก่บุคคล
ผู้มีปกติไหว้พระ มีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภวตุสัพพมังคลัง
ขอสัพพะมงคลจงมีแก่ท่าน
ลาคันตุสัพพเทวตา
ขอเหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน
สัพพพุทธานุภาเวนะ โดยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ สัพพธัมมานุภาเวนะ โดยอานุภาพแห่งพระธรรมสัพพสังฆานุภาเวนะ โดยอานุภาพแห่งพระสงฆ์
สัทธาโสติภวันตุเต
ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ
นะสาธุให้เจ้าภาพมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไป นะครับฉันน้ำปานะเสร็จเรียบร้อยให้พร เสร็จเรียบร้อยนะครับวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ นะต่อจากนี้ไปนะครับจะได้